สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีนะคะ คลิปนี้ยายศรีก็มาส่องกาฟิลยูกินะคะ ส่องคนหล่อนะคะ ประจำบ้านของยายศรีไทนาเวง ดูความน่ารักของนาง ดูความขี้ดื้อของนางนะคะ เมื่อคืนนางก็สร้างวีรกรรมนะคะ ปลุกเราตั้งแต่ตี 2:30 นางอยากออกจากบ้าน สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC แม่ๆ FC กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจกับยายศรีไทนาเวง และยูกิกาฟิลด้วยนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมใจทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ ป๊าดติโต ฝากกดติดตามยูกิกาฟิลด้วยนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ